มาครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ผมพามารับชมรถเข้าใหม่ที่บริษัทผมทอโต้นะ Civic เอฟ ซี ใครสาย Honda ลัทธิ Honda ไม่ควรพลาดเลย แล้วได้สีเทาดำหายากสุดๆนะครับโฉมปี สองพันยี่สิบ นะคุณผู้ชมเลขไมล์หนึ่งแสนโลนะครับไม่ได้ถือว่าเยอะนะ และคันนี้เป็นตัว อี แอล ตัวท็อปสุดด้วย ใครหาอยู่นะครับผมรีบเลยนะ มีคันเดียวในบริษัทแล้ว ด้านในกว้างๆสวยๆเลย สภาพแรกเข้าตัวรถจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คลิปนี้มีคำตอบแน่นอน ใครสนใจหาอยู่นะครับกับ Civic เอฟ ซี ตามไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลยนะครับ มาครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมนะวันนี้พบผมเซลล์หนวดทอโต้ที่ปรึกษาเดินงานขายนะครับบริษัททอโต้นะมีรถสวยมาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับกับเจ้าคันนี้เลย Honda Civic เอฟ ซี นะโฉม หนึ่งจุดแปด อี แอล สีเทาดำปี สองพันยี่สิบ ไม่ต้องพูดเยอะนะคุณผู้ชมรถเข้าใหม่สวยมากนะคันนี้ได้โฉมปี ยี่สิบ ด้วยนะครับผมเลขไมล์ดีด้วย หนึ่งแสนโลเท่านั้นนะครับเป็นตัวท็อปสุดตัว อี แอล นะครับผมสีเทาดำหายากนะคุณผู้ชมนะครับใครสายสปอร์ตสายเท่สายดูสายดันนะคันนี้ตอบโจทย์คุณผู้ชมแน่นอนนะครับจะมีคันอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับภายในรถคันนี้นะตามผมไปดูในคลิปเต็มได้เลยนะครับกับราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพัน เท่านั้นเองนะครับ ไฟหน้านะฮะเป็นหลอดโปรเจคเตอร์เลนส์ลูกแก้วแบบนี้เลยเดิมแท้โรงงานแน่นอน daytime running light ติดครบปกตินะครับเส้นโครเมียมนะสวยๆนะคุณผู้ชมนะครับโลโก้ตัว H อยู่ครบทะเบียน สี่สองเจ็ดสี่ นะครับกรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ไปเลยนะครับกระจงกระจังหน้าสวยคมเดิมแท้ไม่มีรอยตำหนิตามดนะครับตัวนี้ไฟเดิมแท้ไม่มีร่องรอยละอองน้ำเข้าไฟตัดหมอกนะครับคู่ล่างมีไปให้แล้วเรียบร้อยพร้อมคิ้วโครเมียมสวยๆนะฮะฝาโปร่งเดิมแท้แน่นอนผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถคมๆเสียงบางๆเลยนะครับคุณผู้ชมรอยต่อตัวรถแนบสนิทชิดเชื้อกันนะฮะไฟเลี้ยวมีมาให้นะครับผมไฟฉุกเฉินตรงนี้จัดไปให้แล้วแบบครบตัว อี แอล นะปี ยี่สิบ นะฮะยางดอกล่องยางเหลือหนาลึกเลยนะคุณผู้ชมยางเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะคันนี้แม็กเดิมขอบ สิบหก นิ้วอัลลอยนะครับสีเทานะนะฮะยางขนาด สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะฮะดิสเบรก เอ บี เอส ทั้ง สี่ ล้อมีกระจายแรงเบรก อี บี ดี เสริมแรงเบรก บี เอ ให้ครบนะคุณผู้ชมนะฮะต้องบอกก่อนนะที่มันยังสกปรกอย่างนี้นะฮะเพราะว่ารถสภาพเพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ได้มีการปรับสภาพให้แต่เดี๋ยว รอไปอีกสักแป๊บนึงเนี่ยเดี๋ยวผมจะขัดสปาให้นะฮะผมอีกสักวันสองวันนะฮะเดี๋ยวก็จะมาหลังจากผมถ่ายคลิปนี้นี่แหละนะฮะเขาก็จะเอาไปชงสปาขัดสีเก็บงานให้นะครับผมไม่ได้ขายตามสภาพนี้แต่อย่างใดแน่นอนนะฮะคันนี้นะครับผมบอกเลยว่า rare item สุดๆนะฮะฟรีดาวน์ได้ด้วยจัดยอดได้เต็มด้วยนะครับผมใครหาอยู่นะรีบเลยนะแม็กสีเทาแบบนี้เลยสวยๆนะฮะซุ้มล้อโป่งล้อเดิมแท้โรงงานแล้วตัวกระจกติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับผมปัดน้ำฝนแบบหน่วงเวลาออโต้นะครับผมนี่ติดฟิล์มฟิล์มไม่เสื่อมสภาพนะกระจกนะครับผมเปิดปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้นะฮะมี Honda Lane Watch นะครับกล้อง มองมุมอับสายตาให้ด้วยนะครับผมคันนี้นะฮะขอบกระจกนี่เป็นโครเมียมสวยๆมือเปิดประตูได้สีโครเมียมนะครับผมกุญแจ Smart Entry Keyless นะฮะ สภาพสวยกริบนะครับ ภายในนะฮะได้เบาะหนังนะครับสีครีมแบบนี้เลยแล้วคอนโซลเป็นสีดำนะฮะดีไซน์ทรงสปอร์ตสุดๆนะครับตัวน็อตนะฮะ mark สีเดิมโรงงานยังอยู่ทุกจุดนะฮะน็อตเสา A นะไม่มีรอยขันรอยขยับเลยคุณผู้ชม นะครับสภาพสวยกริบนะฮะแผงประตูด้านในใช้วัสดุค่อนข้างที่จะดีนะฮะบุหนังบุนุ่มมาสวยมากๆนะครับที่วางแขนพักศอกนะฮะเป็น two-tone นะแบบนี้เลยวัสดุดีมากมีล็อกรถฝั่งนี้ด้วยนะครับลำโพงด้านหน้าสี่ตำแหน่งด้านหลังสองตำแหน่งนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมซีลยางนะฮะยังนิ่มอยู่เลยนะครับตัวน็อตตัวอะไรพวกนี้นะครับเดิมแท้แน่นอนนะคุณผู้ชม โครงสร้างของตัวรถนะฮะเดี๋ยวผมพาไปรับชมกันดีกว่านะครับสปอตเม็ดอาร์คสวยๆเดิมๆคมๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะฮะ เม็ดอาร์คเดิมๆแท้ๆจากโรงงานนะครับผมสภาพสวยกริบนะฮะ นี่ต้องแท้แบบนี้เท่านั้นและต้องคมแบบนี้เท่านั้นนะตัวฝาข้างประตูนะครับน็อตยึดเสาบีไม่มี ร่องรอยการขันการไขการขยับเลยนะครับผมน็อตยึดกรประตู mark สีกรประตูอยู่ครบนะครับ ตัวเบาะนะครับเดี๋ยวผมจะสปาเก็บงานให้รอบนึงนะฮะคุณผู้ชมนะมีแอร์แบ็กให้ใต้เบาะนะครับเบาะคนขับเนี่ยปรับพับไฟฟ้านะครับผมภายในสีเบจแบบนี้สวยๆนะ แล้วก็ ด้านหลังนะครับพื้นที่การใช้งานนะครับค่อนข้างที่จะกว้างนะสำหรับ Civic นะครับผมเป็นรถที่ดูดีแล้วก็สปอร์ตนะครับ เดิมๆก็หล่อแล้วนะฮะสำหรับ Civic เอฟ ซี นะคันนี้นะครับเนี่ยสปอร์ตเม็ดอาร์พวกนี้นะฮะ คมสวยเลยนะคุณผู้ชมนะครับอันนี้คือสปอตเดิมแท้นะฮะโครงสร้างเดิมแท้นะครับผม นี่นะฮะตัวเบาะนะครับผมเบาะหนังตึงๆมีที่วางแขนพักศอกมาให้มีที่วางแก้วให้นะครับผมด้านหลังรับรองคาร์ซีทให้ด้วยกระเป๋าจิงโจ้มีหนึ่งจุดนะครับผมด้านบนก็จะเป็นสีเบจมีราวจับให้ครบนะฮะ นี่สวยๆเลยภายในกว้างๆนะสำหรับ Civic นะครับ ขนคนก็ดีขนของก็ได้นะฮะและที่สำคัญเลยเรื่องความแรงเขาเป็นเด่นมากเลยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับผมลิตรเบนซินล้วนต้องบอกเลยว่าสวยสุดนะครับแล้วก็แรงสุดด้วยนะฮะ รอยต่อรถแนบสนิทชิดเชื้อกันแบบนี้นะครับผมไฟนะฮะเป็นไฟตัว C ด้านท้ายนะครับใช้หลอดฮาโลเจนสวยๆนะฮะโลโก้ Civic อยู่ครบนะครับท้ายเดิมไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนสีเสมอกันทุกจุดนะคุณผู้ชมโลโก้ตัว H อยู่ครบเลยนะฮะไล่ฝ้านะครับเดิมแท้แน่นอนกล้องถอยมีให้นะครับผมนี่ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะโครงสร้างด้านท้ายนะฮะที่เก็บของเก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างมากสำหรับ Civic นะครับลำโพงด้านหลังมีสองจุดเห็นไหมนะฮะคุณผู้ชมนี่หนึ่ง สองนะฮะโครงสร้างด้านในสวยมากๆนะครับผมน็อตไฟเอยอะไรต่างๆนะฮะผ้าสักหลาดไม่มีขาดเลยนะฮะตัวยางนะครับยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะฮะคันนี้นะ ใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้รางน้ำไม่สปอตนะครับผมดูให้ชัดนะคุณผู้ชมนะฮะ ไฟเดิมสแตนเล่นะครับน็อตยึดฝาท้ายนะครับเดิมแท้แน่นอนนะคุณผู้ชมนะ นะไม่มีถอดไม่มีแกะแน่นอนผมรับประกันฝาท้ายเดิมครับไม่มีสะกิดไม่มีชนแน่นะฮะคันนี้ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมเอาไปเลยนะฮะฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับน็อตนี่ไม่มีขันเลยเห็นไหมนะไฟเดิมของสแตนเล่นะ ถ้าเป็น Honda จะเป็นสแตนเล่นะครับด้านท้ายมีชุดโครเมียมสวยๆนะฮะ นี่ไฟท้ายตัว C นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะสำหรับ Civic เอฟ ซี รุ่นนี้นะครับสีเทาดำสวยมากๆนะฮะรอยต่อพวกอะไรพวกนี้เนียนหมดเลยนะครับผม ไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะฮะไม่มีการ เอ่อรอยบุบรอยลักยิ้มไม่มีแน่นอนนะครับคุณผู้ชม ดูให้ละเอียดนะคุณผู้ชมซื้อรถทั้งทีซื้อเป็นแสนเสียเป็นแสนนะครับดูรถกับผมนะดูให้ละเอียดเลยนะฮะสปอยเมนต์อาร์พวกนี้ต้องคมสวยแบบนี้เท่านั้นนะ ถ้าไม่คมสวยแบบนี้นะครับผมสันนิษฐานได้เลยมีการทำโครงสร้างปรับแต่งมาแน่นอนนะครับ ตัวนี้สภาพดีสภาพเนียบแน่นอนผมรับประกันให้ได้นะฮะเนี่ยน็อตฝั่งคนขับนะคุณผู้ชมดูไม่มีรอยขันรอยถอดเลยไอ้สิ่งสกปรกคุณผู้ชมไม่ต้องไปดูนะไม่ต้องไปใส่ใจเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดให้นะครับผมตัวนี้นะให้ดูโครงสร้างเป็นหลักนะครับสภาพแรกเข้าเป็นยังไงผมถ่ายเลยนะฮะผมอยากให้เห็นไหมครับสภาพแรกเข้าของที่บริษัทพอโต้เนี่ย คัดเกรดมาดียังไงนะครับคุณภาพเกรด A ยังไงนะฮะเราปล่อยไปแล้วมากกว่า โอ้โหหลายพันคันเลยนะฮะเราไม่เอาชื่อเสียง มาแลกแน่นอนถ้ารถเราไม่ดีจริงนะฮะราคานี้บอกได้เลยสมกับราคาแน่นอนนะครับออปชั่นฟังก์ชันที่เขาให้มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเริ่มต้นกันด้วยที่แผงประตูฝั่งคนขับก่อนเลยแล้วกันนะครับตัวนี้นะฮะได้กระจกไฟฟ้าทั้งหมดสี่บานแล้วออโต้ได้สองฝั่งคนขับกับคนนั่งข้างคนขับนะครับด้านหลังจะเป็นไฟฟ้าแล้วก็มือไม่ได้ออโต้เนาะนะครับตัวหนังนี้เดี๋ยวผมเก็บงานให้นะคุณผู้ชมนะครับเซ็นทรัลล็อกล็อกรถล็อกกระจกมีมาให้นะครับปรับพับกระจกหูช้างเป็นแบบไฟฟ้าเปิดฝาท้ายได้โดยด้วยข้างแผงประตูนะฮะ แล้วก็ตัวเบาะตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมสปาขัดสีให้รอบนึงอบโอโซนฆ่าเชื้อโรคให้นะครับเบาะหนังทรงสปอร์ตปรับไฟฟ้าปรับแปดทิศทางนะฮะขออนุญาตเข้าในตัวรถเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็มีการลื่นการถลายมาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะสำหรับคันนี้ Honda Civic เอฟ ซี นะครับปุ่ม Push Start นะฮะจัดหนักจัดเต็มมานะครับเรืองแสงได้ด้วยนะฮะคันนี้ เหยียบเบรกนะครับแล้วกดปุ่ม Push Start ได้เลย นะครับอันนี้ผมสตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็กุญแจเป็น Smart Entry Keyless นะครับผมแบบ นี้เลยนะฮะหน้าจอดิจิตอลนะครับหน้าปัดเรือนไมล์หน้าจอสีแบบ ที เอฟ ที เลขไมล์ หนึ่งแสน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหก กิโลไม่ได้ถือว่าเยอะนะสำหรับปี สองพันยี่สิบ นะฮะน้ำมงน้ำมันเดี๋ยวผมเติมให้นะครับคุณผู้ชมเบรกมือเป็นไฟฟ้าพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ soft touch นะฮะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับมี cruise control นะฮะคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจริงนะครับผมตัวนี้ตะเข็บนะฮะเดินด้ายขาวมาแอร์แบ็กใต้พวงมาลัยมีให้พวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยเบามากแล้วก็ควบคุมทิศทางได้ค่อนข้างง่ายนะฮะมีเรื่องของปรับเปลี่ยนโหมดช่องทางวางสายรับสายสั่งการด้วยเสียงมีหมดนะครับนี่ พวงมาลัยเบามากนะฮะ ใครชอบนะความแรงควบคุมทิศทางได้ดีเดินทางไกลได้สบายเนี่ย Civic คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน จอกลาง touch screen นะครับผมมาพร้อมกับนะฮะ เชื่อมต่อ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ Android Auto ได้หมดนะฮะคันนี้นะ ได้เลยนะครับแล้วก็กล้องถอยนะครับผมให้ดูกล้องถอยมีเส้นบอกระยะชัดเจนนะครับแล้วก็เส้นบอกระยะเนี่ยเขาหมุนตามพวงมาลัยด้วยนะคุณผู้ชมนะครับทำให้การถอยจอดนะครับการเข้าซองตัวรถเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆนะฮะสำหรับรถคันนี้ปรับเปลี่ยนมุมกล้องได้ถึงสามมุมนะครับผมแม่นยำด้วยนะฮะคันนี้นะแอร์เป็นระบบออโต้นะครับผมนี่ แอร์ออโต้นะเราปรับเปลี่ยนได้เลยนี่จะปรับแบบไหนเราเปลี่ยนได้หมดนะความเร็วลมนะฮะเราปรับได้หมด นะครับตัวนี้มีที่วางของนะฮะเสียบบัตรวางบัตรได้หมดนะฮะ แบบนี้เลยหัวเกียร์หุ้มหนังมาสวยๆนะฮะมีเรื่องของเกียร์ S เกียร์ L นะครับเกียร์ต่ำนะแล้วก็ เป็นระบบเกียร์ที่ช่วยขึ้นทางลาดชันได้ดีใครที่อยากใช้รอบความเร็วต่ำๆนะครับ เกียร์ S เกียร์ L ก็ตอบโจทย์นะนะฮะ Econ Mode มีให้อยู่แล้วนะครับเบรกมือเป็นไฟฟ้ามาพร้อม auto brake hold นะฮะคอนโซลตรงกลางนะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะแล้วก็ปรับหนังตัวนี้ให้ให้ตึงใหม่นะครับผมอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะฮะที่วางแก้วมีสองจุดนะครับที่วางแขนเนี่ยปรับพับเลื่อนได้ นะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยฮะมีที่ใส่ของนะมาพร้อมกับช่องชาร์จ ยู เอส บี หนึ่งจุดนะครับมีฝาปิดมาให้เลื่อนได้นะครับปรับระดับได้นะการลื่นกระถลายมีมาแล้วนะคุณผู้ชมแล้วก็ตัวเนี้ยนะครับเอกสารคู่มืออยู่ครบนะ เอกสารคู่มืออยู่ครบนะครับผมเล่มไม่ชำรุดสูญหายแน่นอนนะครับผม เล่มดำอยู่ครบนะ รถคันนี้เดี๋ยวผมดูให้เป็นรถของ รถคันนี้เป็นรถบ้านนะถ้าผมดูจากการเสียภาษีของเขาแล้ว นะครับเอาเป็นรถหน่วยงานนะฮะ วี พี Corporation นะครับผมนี่ เอาผมให้ดูนะบริษัทไทย วี พี Corporation นะครับผม เป็นรถหน่วยงานของบริษัทนี้นะฮะแล้วก็นะครับดูด้านบนนะ กระจงกระจกอยู่ครบนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้นะฮะไฟเฟยติดครบหน้าจอนะครับหรือว่าจะเป็นตัวกระจกตัดแสงแบบแมนนวลนะครับ มีให้กันหมดนะครับคอนโซลทรงสปอร์ตมากๆนะสำหรับ Civic เอฟ ซี นะฮะนั่งไปแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนขับรถทรงสปอร์ตอยู่เลยนะครับในราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทแล้วเป็นมือสองแล้วด้วยคุณผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดฝาโปร่งให้ดูนะฮะว่าห้องเครื่องเนี่ยสภาพเป็นอย่างไรบ้างสำหรับรถแรกเข้านะครับ อ่ะมาดูกันนะฮะ ไปแบบเรียวๆนะคุณผู้ชมผมจะไม่ตัดต่อนะ ห้องเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ วี เทค นะฮะคันนี้ หนึ่งจุดแปด ลิตรเบนซินล้วนให้ดูสภาพนะครับผมไม่มีคราบหยดเยิ้มของน้ำมันนะตัวฝาเครื่องน็อตไม่เคยแกะเคยขยับนะครับอันนี้ห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างสปาให้นะครับผมสายพงสายพานสายไฟทำงานปกตินะฮะรถเพิ่งเข้านะคุณผู้ชมนะฮะเรื่องสิ่งสกปรกเนี่ยไม่ต้องคิดมากอันนี้คือสภาพแรกเข้านะฮะ แบตเตอรี่เดี๋ยวผมเช็คไฟให้นะครับผมให้ดูหลักๆนะดูเนี่ย เบ้าโช้คอัพนะครับผม คีบนะครับ โครงสร้างด้านข้างนะ ไล่เรียงกันดูแบบละเอียดเลยคุณผู้ชมเหมือนคุณผู้ชมนะ มาดูรถด้วยตัวเองที่บริษัทออโต้อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ออกรถกับผมได้เช่นเดียวกันมีบริการไฟแนนซ์นะวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านน็อตเขาใช้น็อตยึดเดิมจากโรงงานเลยนะคุณผู้ชมนะ ไล่เรียงกันมาดูผมให้ดูแบบช้าๆนะน็อตยึดฝาโปร่งพวกนี้นะครับ เดิมแท้ไม่มีรอยขัดเลยนะฮะสังเกตให้ดีนะครับ รูระบายอากาศสปอตเม็ดอาร์คนะครับติ๊กเกอร์มอกติ๊กเกอร์รหัสสีอยู่ครบนะครับ ตัวนี้ยางรองฝาโปร่งมีให้นะฮะ สวยมากนะสำหรับคันนี้ Honda Civic เอฟ ซี นะครับผม หนึ่งจุดแปด อี แอล นะฮะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดมี Honda Lane Watch สีเทาดำใครสนใจหาอยู่นะครับรีบติดต่อหาผมเบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด ผมเซลล์หนวดออโต้ยินดีให้บริการสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ